สำหรับวัชพืชร้ายแรง วัชพืชร้ายแรงเนี่ยค่ะก็เป็นข้าววัชพืชค่ะ ซึ่งข้าววัชพืชเนี่ยค่ะก็มี 3 ลักษณะด้วยกัน ได้แก่ข้าวหางหรือข้าวนก ข้าวแดงหรือข้าวลาย ข้าวดีดหรือข้าวเด้ง ส่วนข้าวหางหรือข้าวนกเนี่ยก็คือข้าววัชพืชที่มีลักษณะข้าวเมล็ดข้าวเปลือกอะค่ะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มมีหางยาวเลยแล้วก็หางอาจจะมีทั้งสีแดงหรือสีขาวในระยะข้าวยังสดเมล็ดร่วงก่อนเก็บเกี่ยวสีของเยื่อหุ้มเมล็ดก็จะมีทั้งแดงไปจนถึงขาว ส่วนข้าวแดงหรือข้าวลาย ก็คือข้าววัชพืชที่มีลักษณะสีข้าวเปลือกค่ะมักจะมีสีเข้มไปจนถึงลายสีน้ำตาลแดง เมล็ดข้าวเปลือกส่วนใหญ่ค่ะก็จะไม่มีหาง เมล็ดมีทั้งร่วงและไม่ร่วงก่อนเก็บเกี่ยว แต่สีของเยื่อหุ้มเมล็ดส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดง และข้าวดีดหรือข้าวเด้งนะคะ ก็เป็นข้าววัชพืชที่มีลักษณะที่ร่วงง่ายและร่วงเร็ว โดยทยอยร่วงตั้งแต่หลังบานดอก 9 วันเป็นต้นไปค่ะ ส่วนข้าวเปลือกส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีหางสั้นหรือไม่มีหาง ข้าวเปลือกส่วนใหญ่นั้นก็จะมีสีเหลืองฟาง สีของเยื่อหุ้มเมล็ดก็จะมีทั้งแดงและขาว